จัตุรัสเซนต์มาร์กหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญใจกลางเมืองเวนิส แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในอิตาลีกำลังประสบภาวะน้ำท่วมค่ะ หลังน้ำทะเลหนุนสูงและแผ่นดินทรุดตัวต่ำลงทำให้พื้นที่บางส่วนของเมืองจมอยู่ใต้น้ำนะคะ ศูนย์เฝ้าระวังรายงานว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่า หนึ่ง เมตรแล้ว ทางการเวนิสก็ได้วางแนวคอนกรีตป้องกันน้ำไหลทะลักเข้าไปยังโบสถ์และพื้นที่สำคัญค่ะ พร้อมกับติดตั้งทางเดินทางเท้ายกระดับชั่วคราว ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว เพื่อไม่ให้ต้องเดินลุยน้ำท่วมในช่วงเวลานี้นะคะ นับเป็นอีกปีที่เวนิสเนี่ยต้องประสบกับภาวะน้ำท่วมสูง โดยหนึ่งในปัจจัยเร่งมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมค่ะ นอกเหนือจากปัจจัยแผ่นดินทรุดตัวแล้วก็ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น โดยก่อนหน้านี้เวนิสเคยเกิดน้ำท่วมสูงถึง หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตร เมื่อปี สองพันสิบเก้า และเคยน้ำท่วมสูงสุดถึง หนึ่งจุดเก้าสี่ เมตร เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ค่ะ